นี่ ลาดได้ความสวย จอบก่อนรับชมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกมบริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีเติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้าทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วงตอนนี้ทางร้านเติมโค้ดเกมมีเติม League of Legends บน พี ซี ด้วยนะคะเพียงใช้ชื่อในเกมและแฮชแท็กหลังชื่อก็สามารถเติมได้แล้วลดราคาสูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกมากนอกจากนี้ยังมีให้เลือกเติมอีกหลากหลายเกมทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Mobile eFootball บริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจเติมโค้ดเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะอ่ะเริ่ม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  เริ่มค่ะเริ่มค่ะเริ่มค่ะเออเออเออเริ่ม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  ระวังโดนล็อก เอออ่ะล็อกล็อกอ่ะเออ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  เออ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 บวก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 อีกบวกอีก บวกอีก อีดอกกูไปก่อนมานากูหมดละ เฮ้ยอ่ะล็อกล็อกล็อกอ่ะเชียงเวลห้าอยู่เอา ตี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 เอาไม่ตีอีก อีดอก ทันไหมเนี่ย ไม่ทันนี้อ่ะสู้ๆนะเลนล่าง เออเออเออ สวยอยู่อ่ะดันดันดัน เออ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  เออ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  อีเวนต์เยอะมาก ดันค่ะดัน ได้ค่าด้วยความสวย ดันค่ะ เฮ้ย เริ่ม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  ลอกแปดเน เออ เออ อ่ะเริ่ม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  อ้าวคิดแล้ว <laughs> โอเคกลับดีกว่ามากันสนั่นมากันสนั่น เออเออ ระวังซินด้านะ เออเลิศเลิศเลิศ คือฉันต้องขัดเอาไว้อะ ไม่ให้มันเข้าไฟอะ พยายามดันกลางไปสิ จะแหกละเออแบลแบล ดันกลางสิ ช่วยกันดันกลางสิ ให้มันแหก อ่ะถอยก่อน เลิศ อ่ะแฟดเลย แฟดเลยแฟดเลยแฟดเลย วิ่งค่ะวิ่งค่ะเออกระเทยแอบตีมังกร รอดไหม แล้วมังกรเฮกเทคอ่ะอีดอกตอแหลมากเลยนะ ถ้าใครได้ไปอ่ะ ล้อมเลย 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 คือฉันจะบอกว่าอันติฉันอะศูนย์จุดเท่าไหร่วิเนี่ยแหละเมื่อกี้อีดอก กูก็จะกดอยู่หรอกนะ แต่ก็กดไม่ได้สักที แรงมาก อ่ะเริ่ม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  ตบมันเลยกอดมันไว้เลย เออละหนูหนูไปตีลิฟก็ได้นะ ทีมฉันอะ หนูไปตีลิฟสิ เออไปตีลิฟสิ นี่ ใช้ท่า E แบบว่า กดดันเผื่อมันมีคนมาแอบในหญ้า หนูไปตีลิฟสิ ไม่ได้ทำอะไรหรอก ไม่ได้ทำอะไรหรอก แต่แป๊บหนึ่งไม่รู้ทันเปล่า ไม่ได้ทำอะไรหรอก โอ้ยมันเยอะอะเด เยอะอะ แฟด ความสวย ฉันแฟดหาเพื่อนอะนะคะนะคะ อ่ะแก้วอร์ดให้ อ่ะแบลแบล เฮ้ยแต่ไม่ตายหรออ๋อตายตายเลิศเลิศเลิศเราได้มังกรสามตัวเลยเหรอ จะได้สามตัวเลยเหรอ เฮ้ย แรงมาก ทำไมทำอะไรงั้นล่ะ <laughs> โอเค แรงมาก เผ็ดงง เออ ดีนะที่มีอันติอ่ะ เอาละเอาละ เฮ้ยคือเหมือนชีอ่ะจะเฝ้าบาลอนหรือเปล่า หรือยังไงคือจะเอาบาลอนหรอ คือยังไงคือยังไง เนี่ยอยู่แต่ตรงบาลอนนะดิ ปล่อยลิฟต์ดันกลางไปเลย ยังไงยังไง นี่ดันกลางไปเลย อ่ะถอยค่ะกระเทย กระเทยถอยเออ กระเทยเต็มมังกร อืม เดี๋ยวตาหน้าไปเลนล่างนะเดี๋ยวกูจะบวกสนั่น ฝากไปด้วยนะเลนล่างอ่ะ <laughs> เดี๋ยวตาหน้าเจอกันอ่ะบวกสนั่นนะบอกไว้ก่อนเลนล่าง เซราฟีนโซโซ อีแมทเนี้ยช่วงแรกๆมันจะอ่อมเพราะว่ากูต้องมาฟาร์มต้องมาอะไร วิลอดลอดลอด อีดอกแต่ไม่ได้มังกร อ่าลดนะแต่นั่นแหละไม่ได้มังกรอ่ะ ถอยนะถอยถอย แรงมากแรงมากแรงมากอุ้ย อีดอกใส่โล่ทันอ่ะ เออแฟดทันด้วยโอ้ตอแหลอ่ะระวังนะกระเทยเลนล่างอ่ะ แรงมาก damage แรงมาก ยังไง นั่น หนีนะ หนีนะเออ เริ่มเลย รอดอีดอก เออ รอดก่อนรอดก่อนรอดก่อน มีคนแอบล็อกกูอีดอก แต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ต้องวิ่งไปหามันหรอกรอก่อนรอให้มันครบก่อนอย่าเพิ่งรีบบวก รอให้คนมันครบก่อน อืม เออ ไว้โดนอ่า เฮ้ยแต่ ท่านี้ของฉันมันก็ได้อยู่นะ เออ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  ระเบิดบึ้ม อีดอก <laughs> วุ่นวายไปหมด เออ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  เออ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  วุ่นวายเวอร์เฮ้ย จับตัวได้ด้วยเหรอ แรงมาก แรงมากแรงมากแรงมาก อันเนี้ยแรงมากเนี่ยอันเนี้ยแรงมาก อันเนี้ยแรงมาก เว้ยทำไมมันไม่ตายสักตัวล่ะ ให้มันตายให้มันตายเออเออเออ เออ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  passive กู passive กูเออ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 เบิ่มเบิ่มเอา หลบได้อีกนะมึงเนี่ยเอาบาลอนตี เออเออเลิศเลิศเลิศเออเออเอาควาต้าควาต้าหนูควาต้าหนู เอาให้ได้เอาให้ได้ตบมันให้ได้ควาต้าให้ได้เออเออปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะอีดอก เล่นเป็นหนังอินเดียเลย เออเออเลิศเลิศยังได้อยู่อีกนะอ่ะไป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  เดี๋ยวฉัน โอ้โหหนู เทเลลงแข่งเลยดี โอ้ลงแข่งเลยเดีย อ่ะสิอ่ะสิอ่ะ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  เออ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  เออ เซราฟีนอ่ะมีเซราฟีนแล้วมันโลกความสวยไง เปิบ ความสวยนะ เว้ยลูกสมุนฉันระเบิดมัน เออจับจับจับตัวมัน เออเออเออ จับตัวมันให้ได้ เอาทำไมเอาคาม่าโดนบาลอนตีตายเหรอกระเทยเริ่ม มีนาตาชาหนึ่งท่านนะคะ ฝากไปด้วย ตอนเนี้ยฝั่งเราอะนาตาชาหนึ่งท่าน เอาละค่ะ เว้ยมันตีมังกรแล้วอ่ะ นี่ ลาดได้ความสวย จอบเกมนี้ศึกชิงความสวยเออ เนี่ยแล้วมันเหลือบาลอนนะดิตอนเนี้ย แต่คือเราได้เปรียบนะเพราะว่า เรามีบัฟมังกรไง คือเราได้เปรียบ เออ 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 ความสวย ได้ double buff มา เฮ้ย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  กระเทยแย่ง blue กัน เออกระเทยแย่ง blue กัน เดี๋ยวฉันกลับแล้วฉัน teleport ลงอีกทีหนึ่งดีกว่า ซื้ออันนี้นะคะแล้วก็ เอ่มกู tele ลงไหนล่ะ ตรงนี้เลยเชิด เชิด แล้วก็แอบตรงนี้ก่อน นี่เจอตัวมาแล้วนะคะ เลิกปาล์ม อืม เลิกปาล์ม แหมเห็นเทเลลงล่างนี่จะมาดักเลยเหรอ เออเออเออตบมัน เออ ตบมัน เออ นี่นะคะ อืม เวโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก เซราฟินฮิลแล้ว เออฮิลฮิลฮิลความสวย คือเราเลิศกว่าตรงที่ว่าเรามีเซราฟินฮิลไง อีดอก แรงเวอร์ อืม ความสวยความสวยความสวย เออ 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 เนี่ยเซราฟินมันฮิล เออ เออความสวยความสวย เออ ไปดันจบเลยดันจบเลย ดันจบเลย จบไม่ได้อีดอก ไม่ไปนะไม่ไปนะ <laughs> เดี๋ยวตาย จบไม่ได้อะมาแล้ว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  ไม่ถึงไอ้ดอก ไม่ถึง จะไปล้วงซินด้าล้วงไม่ถึง โอ้ยล้วงไม่ได้ กระเทยกันบ้านกระเทยกันบ้านพอกระเทยกันบ้านพอ กระเทยกันบ้านพอ เออกันบ้านกันบ้าน กระเทยกันบ้านค่ะกระเทยกันบ้าน ไม่ถึง เออเออลุ้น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 อ่ะลุ้นลุ้น กระเทยกันบ้านไปนะ กระเทยกันบ้านกระเทยกันบ้าน เออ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  เออลอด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 เออเออเออ snipe มันเออลอดลอด ตัดกำลังได้แล้วซินด้าไม่มีอันนี้แล้วนะคะเออเอาไปไปไปเอาไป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 เออเชิดเชิดเชิดตัวแม่เชิดตัวแม่เชิด ตัวแม่เชิดตัวแม่เชิด ไปเลยเชิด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 เออเออเออตัวแม่เชิดตัวแม่เชิด เริ่ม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  ไปไปไปแบบตัวแม่แบบเชิด เริ่มเลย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  เริ่มเลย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  เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยแบบเชิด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  อีดอกโลนานอยู่นะ เออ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 เชิดเชิดเชิดตัวแม่เชิดตัวแม่เชิด เออเออเออตัวแม่เชิดเออตัวแม่เชิด เออเออเออเชิดเชิดเชิดเลิศเลิศเลิศ อ่ะพอกลับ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  พอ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  กลับกลับกลับ ตัวแม่ตัวแม่กลับบ้างตัวแม่กลับ เออตัวแม่ไม่กลับเออตัวแม่เชิดเออตัวแม่เชิด เออ ตัวแม่ไม่กลับเลย เออเออเลิศเลิศเลิศเออเลิศเลิศเลิศหนูออก Force of Nature เลยเหรอได้ ฉันว่าให้เซราฟีนเอาบูไปน่าจะดีนะ ตัวแม่เชิดตัวแม่เชิดตัวแม่เชิด ตัวแม่เชิดตัวแม่เชิด ตัวแม่เชิด ตัวแม่เชิดตัวแม่เชิด อีดอก โอเคมันแฟดแล้วมันแฟดแล้ว เออเออเออ ตัวแม่กลับทันไหม กลับแล้วนะอีดอก อ่ะเดี๋ยว มีวอร์ดไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ อยากไปช่วยนะแต่คือลงไม่ทันอ่ะ ลงได้แค่ตรงเนี้ยไกลสุดไกลสุดสิ เริ่ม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  ชีอยู่นี่ชีอยู่นี่ เออ เออลอดลอดลอด ตัวแม่ความสวยตัวแม่ความสวยเออลอดลอดลอด เออล็อกขาความสวยก่อนตาย ยังไงยังไง เออระเบิด แมงมุมระเบิด เออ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  เออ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 ยังไงยังไง เอายังไงเอาวิ่งค่ะวิ่งค่ะ ยังไงก็วิ่งสิคะ เอาวิ่งค่ะวิ่งค่ะ ตอนแหลเนาะไอเทม Force of Nature เนี่ยคือเป็นไอเทมที่ส้นตีนมากเลยนะ คือแบบออกมาแล้วดูเหมือนจะพลิกได้ตลอดเลยแล้วลองนึกสภาพนะถ้าไม่ใช่ตัว mage ออกแบบเป็นตัวแบบพลังชายแท้อย่างแบบอูเดียหรืออะไรเงี้ยมันจะส้นตีนขนาดไหนอะลองคิดสภาพนะ เนี่ยแหละคือปัญหาของ mage ไอเทม mage อะนะคือโดนไอเทม Force of Nature ชิ้นเดียวกันอะคือตายห่าแล้วนาตาชานาตาชา เออ เออเออ เออ อ่ะเริ่ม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  เริ่ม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  คือมานาฉันหมดเลยอะแบบหมดเกลี้ยงอะ เออเลิศ มานาฉันหมดเกลี้ยงเลยอะ แรงอยู่แรงอยู่ เน่ เดี๋ยวเราค่อยบวกก็ได้เพราะว่า มานาฉันหมดอะมันจะมีวอร์ดข้างในอีกอันนึงอะแต่ว่ายังแก้ไม่ได้ อืม อืม อืมอืม อืม ตายยากมากมอร์กาน่าออก Force of Nature เป็นอะไรที่เฮี้ยมาก อ่ะฉีดได้อยู่ฉีดได้อยู่ เนี่ยคือเป็น item ที่เฮี้ยมากจริงๆนะ และออดหนู เขาออกแค่กันเวทชิ้นเดียวค่ะออกออกรองเท้าด้วย แต่คือมาขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ลอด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 รีบตีเลย ใช้ damage ที่เยอะที่สุดของเรา มากมาย อ่ะ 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 เซนด้าใช้ ulti ไปแล้ว เออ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  ตบมันดิเร็วๆ ตบมันให้มันตายสิ อันนี้คือยังไม่ได้ Force of Nature นะก็ยังบางๆอยู่สำหรับคาม่า แต่ถ้าได้ Force of Nature เนี่ยคือชิปหายไววอดแน่ มินเนี่ยนสู้เขาลูกเร็วๆ เออมินเนี่ยนทำงานเร็วลูก เออเออ มินเนี่ยนทำงานเร็วเออเออดีมากลูก ดีมากลูก เออเออเออ ฉีดกันไปฉีดกันมาอ้าวเออเออเร็วๆ ทำงานเร็วลูก อ่ะเหลือเหลือเลนกลางอ่ะ อ่ะดันไปเลยดันไปเลย เนี่ยคือฉันว่าเราไม่ต้องไปเอาบารอนหรอกนะเราดันจบแม่งเลยเนี่ยเสียเวลาเวอร์ตีบารอนอะ ดันแม่งมาจบจบไปดิ ดันไปเลยค่ะ ดันไปเลย เออสามทางนั่นแหละเริ่มเริ่มเริ่ม ตีกันสนั่น อีดอก เออ เออ ความสวยความสวยอุ้ยอาฉ่ำว่ะเว้ยซีนสวยเวอร์ เออ เออ อ่ะเซียนด้าเซียนด้าเก็บเซียนด้าแล้ว เออ แต่ช็อตเมื่อกี้สวยมากเลยนะเออเลิศจริง ช็อตเมื่อกี้คือเลิศจริง ซีนสวยเวอร์อ่ะ minion ลูกอ่ะ ดันไปลูก <laughs> ดันไปลูก minion หนูดันไปลูก เออ <laughs> เออ ดีมากลูก แม่เหนื่อยมากแบบนี้เล่นยาวมาก damage ก็ประมาณนี้นะคะ ซินด้าแปดหมื่น